สวัสดีนะทุกท่าน เราก็เดินทางมาใกล้ถึงบ้านน้องกิฟแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่า บ้านน้องกิฟเนี่ยยังอยู่ดีเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า เห็นได้ข่าวว่าพายุเข้านะท่าน ยังอยู่ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้ เต็นท์พังพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็นท์เราพัง โอ้ หมามาขุดหลุมไว้ โอ้ โอ้ บ้านหลังนี้ยังอยู่ แต่ว่าเต็นท์เราพัง
เต็นท์ก็ยังก็กี่
ฮะ
ก็ย่าเร่งนะพี่ไปไหน
ลมแรง
ฮะ
โอ้ ลมแรงนะทุกท่าน พายุเข้าเมื่อ2-3 วันที่แล้วนะฮะ สรุปก็คือเต็นท์เราเสียหายนะทุกท่านนี่ เต็นท์เสียหายทะลุ นี่ตรงนี้นะฮะทะลุนะฮะ ก็คือไม่สามารถกันฝนได้อีกต่อไป กันได้แต่ลมทีนี้ กันได้แต่แดดนะฮะ
เคยเจอเนี่ยแต่ละวัน
เอ้ย
ฮะ แรกชอบใช่ไหม หน้าปรางอ่ะ บึ้งชีอุ้มเด้อ
โอเค เอาออกครับผมสวัสดีครับ เตรียมของออกเด้อ
จ้ะ
ลูกมงลูกหมูอันเครื่องตัด
อันนี้เลยเครื่องมีไอ้ฮะ
เออ
ว่านี่เชื่อเราทำมางามทำมาโกะ
ไปทำงานแล้วบอก
ทำมางาม
โอ้ คุณแม่บอกว่าลูกไปทำงานแล้ว น้องน้ำไปทำงานกับพ่อบ่
จ้ะ
โอ้ดีแล้วล่ะ อยู่บ้านก็เลาะๆเละๆไม่มี
อยู่บ้านตรงนี้จังมีเรามีเงินเปิดเทอม
เปิดเทอมค่อยมาบ่
จ้ะ
ตัวนี้เนี่ยไม่เอาไปบ่นี่
เอาไปบ่ได้
ฮะ ไม่เอาไปบ่นี่ ฮะ กินตับเด็ก จะกินตับ อยากกินตับเด็ก อยากกินตับเด็ก หิวตับ พายุเข้านี่โอ้บ้านหลังนี้รอดพายุลูกนี้เนาะ มันมีร่มไม้ด้วยเลยเนาะ มีต้นไม้บังไว้ มีต้นไม้บังไว้นะท่าน เอาอีกคนนึงเดี๋ยวไปไหนอะทางไทยอะ
คนต้องเยอะเปิดตังอะไรออกจาก
อ๋อไปเลาะเล่นแล้ว ตั้งแต่ได้จักรยานมาน้องไทยไม่อยู่บ้านเลยนะ เราควรพิจารณายึดจักรยานไว้ชั่วคราวก่อนนะ จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง โอ้เอาทำอะไรล่ะโอ่งแตกนี่ เสียบปลั๊กเลยเด้อ
เอาที่เดลูกหมูอีกที
เอา เพราะว่าใบลุงหมูมันอยู่ในนั้น
จ้ะ
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ พยายามคูนะ ไก่ก็กำลัง ฟักไข่อยู่ โอ้เต็นท์พังพายุเข้านี่ กลัวมันไม่รอดบาตอนแรกนะ
โมเม ปันปังบนนะทาวะ
โอ้ ดีเนาะพายุไม่เอาไปเนาะ
นี้เจเละ
บ้านใหม่เรา
จ้ะ ตอดยวงสงกรานฮีเลย
แสดงว่าทนอยู่เนาะ
จ้ะ เอาที่ไปเดียวนี่ เป็นเฮียเอิร์ธนะฮะ
บ้านใหม่เราทนอยู่นะท่านเพราะว่าพายุไม่เอาไป
เต้นเต้นจีดงกายพายุอดึงสิ เต้นหีจีดง เรื่องจอดรถหีจีได้ มันเรียกให้ที่ไหนฮะนี้
ไป เดี๋ยวของ
ไอ้ยาเรียนกันนุ
ออกจากลังนะท่าน
เฮ้ยเพลงที่ล่างมันเป็น10ตัว
นะ เดี๋ยวของออกจากลังก่อนเตรียมลุย
อ่ะ ร้านค้าร้านค้า
หมู่บ้านนี้กี่คนนี่กี่หลัง โดนพายุนะ
ไม่มีอยู่นี่นะ
โอ้
คนแทง
โคกลำผือไม่มีเนาะ
ตะกี้ก่อนมาไปเต็มเต็มเนาะ
โอ้
อันเฮอติตูดเองเฮอเตนครเฮอติเลียวตัวดิ
พายุมาแต่ลาวบ่
เจอกอะไรเลยเนาะอะไรเลยเต็มเต็มเลย
พายุมันมาแต่ลาวมันโดนพลแพงเต็มๆแต่ว่าแถวนี้มันมาไม่ถึงเนาะ
ก็อย่างนี้ล่ะเคนพายุล่ะ
โอ้วันนั้นมีการหลบในห้องน้ำบ่ วันที่พายุเข้าพากันหลบในห้องน้ำทุกท่าน
ใครแต่ในไม่มีผลกระทบเลยเนาะ
วันที่พายุเข้านะท่านพากันหลบในห้องน้ำบ้านน้องกิฟนะ แต่ว่าบ้านหลังใหม่มันยังหลบไม่ได้มันยังไม่มีอันผนัง
จะมีอย่างไรเนาะ แอร์ซ่วมไว้ใน เจ้าเอาซ่วมล่ะ กูสงายบ่ขี่บ่บุญเจ้าห้านบ่ป้า อาซ่วมไม่อาซ่วมไหน กรอบ
เพิ่นพากันไปหลบในห้องน้ำเมื่อพายุเข้า 2-3 วันที่แล้วนะท่าน พายุลมแรง
เอ้าโตคุณสิไง ล่ะจันตะดงที่นะ หิไปเจิงที่นะ มะฮุงแฮดึงเถอะ เออแล้วทีไปแฮดึงบ้าน เอาปกเอที่ดงพี่ คิดไว้
อ้าวกล้องมันไปล้มที่ตอนไหนวะนี่
เอ๊ะไว้ไหน
โอ้ย กล้องล้มนะท่าน รู้ไปล้มตอนไหนเมื่อกี้นี่
รถอันนี้ เอาได้เจียจะน้ำปลาได้
มาถึงก็ เตรียมของก่อนนะท่าน โอเคครับผมเดี๋ยวก็เตรียมลุยงานกันนะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ ยิงพื้นนะทุกท่าน ยิงพื้นให้มันเสร็จแล้วก็ค่อย พอยิงพื้นเสร็จแล้วก็จะทำอะไรต่อ อาจจะทำมุกหน้านะทุกท่านในวันพรุ่งนี้ อาจจะขนพวกเหล็กพวกอะไรมาทำมุกหน้า นะครับ นะโอเคครับผม